ก้อยรัชวินอวดโมเมนต์ถ่ายรูปกับน้องทะเลบอกเลยน่ารักแบบแพ็คคู่ ทุ่มเวลาทั้งหมดให้กับการทำหน้าที่คุณแม่มือใหม่ป้ายแดงแบบเต็มตัวค่ะสำหรับสาวก้อยรัชวิน หลังจากคลอดลูกชายสุดเลิฟน้องทะเลวัย 3 เดือน ที่กำลังน่ารักน่าชังแบบขั้นสุด โดยสาวก้อยมักจะโพสต์ภาพและคลิปแชร์โมเมนต์สุดน่ารักของน้องทะเล ให้แฟนๆได้ติดตามกันอยู่บ่อยครั้ง ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว อย่างล่าสุดก็เรียกว่าเป็นโมเมนต์แม่ลูกที่ดูแล้วอดยิ้มตามไม่ได้เลยค่ะ เมื่อสาวก้อยอุ้มน้องทะเลวัย 3 เดือน 5 วัน แชร์ภาพคู่กันที่หน้ากระจกพร้อมแนบแคปชั่น รักทะเลให้ทำปากจู และใช่ค่ะ แม่เพิ่งทำสีผมใหม่ในรอบ 1 ปี #ทะเล 3 เดือน 5 วัน บอกเลยค่ะว่างานนี้น้องทะเลเล่นกล้องใช้แววซุปตาฟันน้ำนมเอามากๆ ส่วนทางด้านของคุณแม่ก้อย ก็ยังคงความสวยออร่า แม้ว่าจะลูกหนึ่งแล้ว แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรความสวยของเจ้าตัวได้เลยค่ะ งานนี้เหล่าบรรดาแม่ยกทั้งหลาย ต่างพร้อมใจกันเข้ามากดไลค์กระหน่ำส่งอีโมจิหัวใจให้คุณแม่ก้อยและน้องทะเลกันแบบรัวๆ จนไอจีมีแต่ความสุขที่ล้นทะลักออกมาเลยค่ะ